สวัสดีค่ะ เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเพชรแท้ทองแท้ by มังกรเจมส์วันนี้ทางพลอยก็จะมานำเสนอสินค้า รีวิวสินค้าให้กับลูกค้านะคะ เป็นของมือสองของหลุดจำนำของหายากพาเลี่ยมทอง เอาให้ลูกค้าได้เลือกรับชมเลือกชมกันได้อย่างจุใจเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ติดตามกันใน EP ก่อนๆหน้านี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากเลยนะคะ เพราะว่าผลตอบรับดีมากๆเลย ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราต่อไปด้วยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ต่อมานะคะเป็นไอไข่ค่ะ จากวัดเจดีย์นะคะ สวยมากๆเลยองค์ใหญ่เป็นทองคำแท้ค่ะ ตัวเรือนทองนะคะ เป็นทองคำแท้ทอง 90 น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ 29.37 กรัมค่ะ วันนี้ขอเสนอราคาส่งต่อให้กับคุณพี่บูชา 14,950 บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้สวยมากๆเลย ตาไข่องค์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ งามมากๆ ตัวเลี่ยมทองก็ทองหนาแข็งแรงค่ะ มีตะขอแบบนี้เลยนะคะ สลักลายแบบนี้สวยงามมากๆ เป็นไอไข่นะคะ หน้าแบบนี้เลยค่ะ หน้าบูชาเก็บไว้นะคะ ในเรื่องของความเป็นสิริมงคล เรียกลาภเรียกโชค เรียกเงินทองนะคะ ค้าขาย ใครรับนะคะ รีบแคปรูปค่ะ ถามหาแอดมินได้เลยนะคะ เพราะว่ามีเพียง1องค์เท่านั้นค่ะ ต่อมาองค์นี้นะคะ เป็นหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นเหรียญทองคำแท้พร้อมเลี่ยมทองอีกนะคะ องค์นี้สวยมากๆเลย ข้างหน้านะคะ มีสลักไว้ว่าเป็น 2537 ค่ะ ตัวเรือนทองเป็นทองคำ90 เนื้อองค์ข้างในก็เป็นทองคำ90 นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 30.47 กรัมค่ะ องค์นี้สวยงามมากๆ วันนี้ใครรับนะคะ เอาไปเพียง 59,850 บาทค่ะ องค์นี้นะคะก็เป็นเหรียญทองคำแท้พร้อมเลี่ยมกรอบสวยๆแบบนี้ยกซุ้ม สลักลายสวยมากๆเลยค่ะ งดงามมากๆ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยสุดๆ ตัวเลี่ยมทองนะคะก็จะเป็นเลี่ยมประมาณนี้ค่ะ สวยงามมากๆ มีกระจกด้วยนะคะไม่มีร่องรอยของการแตกหักนะคะ มีเพียงรอยขนแมวที่เกิดจากการใช้งานเท่านั้นค่ะ องค์นี้สวยจริงๆ ของจริงสวยมาก องค์นี้ใครรับบูชาต่อนะคะ รีบแคปรูปทักหาแอดมินได้เลยค่ะ มากันที่องค์นี้นะคะ เป็นแหวนพระทองคำค่ะ พร้อมเลี่ยมเพชรแท้นะคะ สวยมากๆเลย ตัวเรือนเป็นทองคำ 90 นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 12.9 กรัมค่ะ ล้อมด้วยเพชรแท้นะคะ 20 เม็ด น้ำหนักเพชร 0.90 กะรัตหรือ 90 ตังค่ะ ตัวเรือนทองนะคะ เป็นทองคำ 96.5% นะคะ สวยมากๆเลย องค์นี้นะคะ เป็นพระเลี่ยมทอง ไซส์แหวนนะคะอยู่ที่ 58.5 ค่ะ ถ้าใหญ่ไปหรือเล็กไปก็สามารถปรับไซส์ได้นะคะ หน้ากว้าง 2.0 คูณ 2.5 เซนติเมตร วันนี้ขอเสนอราคาส่งต่อให้กับคุณพี่เอาไปเพียง 52,950 บาทเท่านั้นค่ะ องค์นี้สวยมากๆเลยนะคะ พร้อมเลี่ยมเพชรแท้แบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นพลอยสีเหลืองนะคะ สีมุมแบบนี้เลยค่ะ ทางเราคิดแค่ค่าเพชรกับค่าทองให้นะคะ ค่าพลอยเราให้ฟรีเลยค่ะ งดงามมากๆ ตัวเรือนทองก็เป็นทองคำ 96.5 นะคะ ไม่มีตำหนินะคะ มีเพียงรอยขนแมวที่เกิดจากการใช้งาน แต่โดยรวมสภาพปกติค่ะ ไม่มีทองบุทองกรุทองกร่อนไม่มีนะคะ เลี่ยมเพชรข้างหน้าแบบนี้เลย งดงามมากๆ ใต้ท้องแหวนก็มีลงยันแบบนี้นะคะ งดงามมากๆค่ะ เวลาสวมใส่บนนิ้วก็จะประมาณนี้เลยนะคะ สวยมากเลย เพชรเป็นเม็ดๆแบบนี้ สำหรับลูกค้าที่ใครรับนะคะ รีบแคปรูปทักหาแอดมินได้เลยค่ะ มากันที่วงนี้นะคะ เป็นแหวนไพลินไทยเผาเก่าล้อมด้วยเพชรแท้บ่าข้าง สวยมากๆค่ะ เพชรน้ำหนักรวม 0.18 กะรัต ประดับด้วยเพชรทั้งหมด 6 เม็ดนะคะ ตัวเรือนทองเป็นทองคำ 90 ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 3.85 กรัม ไซส์แหวน 52 ขนาดหน้ากว้าง 0.5 คูณ 1.5 เซนติเมตร วันนี้ขอเสนอราคาส่งต่อแหวนสวยๆให้กับคุณพี่ เอาไปเพียง 13,950 บาทเท่านั้นค่ะ วงนี้สวยงามมากๆ เม็ดไพลินตรงกลางก็เม็ดใหญ่ สีน้ำเงินเข้มๆแบบนี้เลย เจียระไนหน้าเม็ดเล่นไฟนะคะ สวยสุดๆ งานรายละเอียดตัวเรือนนะคะ ก็งดงามมากค่ะ ทองหนาแข็งแรงนะคะ ทองบางไม่มีค่ะ ไม่มีงานทองกรุทองก่อน งานรายละเอียดก็สวยงามแบบนี้เลยนะคะ ใต้ท้องแหวนก็เก็บเนี้ยบแบบนี้เลยค่ะ งดงามมากๆ เวลาสวมใส่บนนิ้วก็จะประมาณนี้เลยนะคะ วงนี้ใครรับนะคะ เรียกได้ว่าสวยมากคุ้มมากค่ะ รีบแคปรูปและทักหาแอดมินได้เลยนะคะ ตอนนี้ วงนี้นะคะ เป็นแหวน Royal Blue ค่ะ ประดับด้วยเพชรล้อมแบบนี้ งดงามมากๆเลย น้ำหนักเพชรรวมทั้งหมดนะคะ 0.50 กะรัตหรือ 50 ตังค่ะ ตัวเรือนทองเป็นทองคำ 90 น้ำหนักอยู่ที่ 5.3 กรัม ขนาดหน้ากว้าง 2.0 คูณ 1.5 เซนติเมตร ไซส์แหวนอยู่ที่ 54 วันนี้ขอเสนอราคาส่งต่อแหวนสวยๆให้กับคุณพี่ เอาไปเพียง 34,950 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวเรือนสวยมากๆ ทรงอลังการนะคะ สามารถใส่ออกงานได้เลย เวลาใส่แล้วก็จะเต็มหน้านิ้วค่ะ เอาให้ดูงานรายละเอียดก่อนนะคะ งานรายละเอียดนะคะ ทองหนาบ่าข้างสวยงามค่ะ แข็งแรง ใต้ท้องแหวนก็เก็บงานเนี้ยบนะคะ ตำหนิเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีเลยค่ะ ตำหนิน้อยมาก งดงามมากๆเลย วงนี้สวยงามมากๆ เพชรนะคะ เล่นไฟวิบวับแบบนี้ บางเม็ดมีความหม่นค่ะ เกิดจากการใช้งาน แต่โดยรวมสวยสภาพดีค่ะ เล่นไฟนะคะ งดงามมากๆ เวลาสวมบนนิ้วอย่างที่บอกค่ะ เต็มๆหน้านิ้วแบบนี้ ใส่ออกงานก็ได้ ไปงานสังคมนะคะ หรือใส่อยู่บ้านก็ยังได้เลยค่ะ เพราะว่าสวยงามจริงๆ วงนี้นะคะ ใครรับนะคะ รีบเลยค่ะ แคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินนะคะ วงนี้ค่ะเป็นแหวนเพชรผู้ชายนะคะ ประดับด้วยเพชรเต็มหน้านิ้วแบบนี้ สวยงามมากๆค่ะ เพชรน้ำหนักรวม 0.38 กะรัตหรือ 38 ตังค์นะคะ ตัวเรือนทองเป็นทองคำ 90 ทองคำขาว น้ำหนักอยู่ที่ 8.97 กรัมค่ะ ขนาดหน้ากว้าง 1.2 คูณ 1.2 เซนติเมตร ไซส์แหวนอยู่ที่ 57 ใหญ่ไปเล็กไปสามารถปรับไซส์ได้ วันนี้ขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง 32,950 บาทเท่านั้นค่ะ วงนี้สวยงามมากๆสำหรับท่านผู้ชายนะคะ งดงามมากๆเลยค่ะ งานรายละเอียดนะคะ ตัวเรือนทองก็ทองหนาแข็งแรงค่ะ ไม่มีรอยตำหนินะคะ งดงามมาก ใต้ท้องแหวนก็ประมาณนี้เลยค่ะ เก็บงานรายละเอียดเนียบนะคะ สวยสมบูรณ์ค่ะ มีเพียงรอยขนแมวที่เกิดจากการใช้งานแต่โดยรวมสภาพคืองดงามมากๆ เพชรข้างหน้าก็เล่นไฟระยิบระยับแบบนี้เลยนะคะ เวลาสวมบนนิ้วก็จะประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับคุณผู้ชายที่กำลังตามหาแหวนเพชรชายอยู่นะคะ ใส่ประดับติดนิ้วไว้เสริมบารมี วงนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ ใครรับรีบแคปรูปทักหาแอดมินได้เลยค่ะ วงนี้นะคะเป็นแหวนแถวค่ะ ประดับด้วยเพชรทั้งหมด 8 เม็ดนะคะ น้ำหนักเพชรรวม 0.20 กะรัตหรือ 20 ตังค่ะ ตัวเรือนทองเป็นทองคำ 90 นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 2.9 กรัม ไซส์แหวน 50 หน้ากว้าง 0.2 คูณ 1.5 เซนติเมตรค่ะ วงนี้ขอเสนอราคาส่งต่อให้กับคุณพี่เอาไปเพียง 14,950 บาทเท่านั้นค่ะ งดงามมากๆเลย กล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสนะคะ เพราะว่าตัวเพชรเนี่ยเล่นไฟมากจนกล้องไม่จับนะคะ แต่เวลาใส่บนนิ้วก็จะประมาณนี้เลย วงนี้ไซส์เล็กหน่อยนะคะ แต่สามารถปรับไซส์ได้ค่ะ สวมใส่ติดนิ้วได้ทุกวันนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแบบฝังแบบนี้นะคะ ทำให้เพชรเนี่ยไม่เกี่ยวเนื้อเกี่ยวเสื้อผ้าค่ะ ตัวเรือนทองก็ทองหนาแข็งแรงนะคะ งดงามแบบนี้เลย รายละเอียดใต้ท้องแหวนเก็บเนียบนะคะ ไม่มีตำหนิค่ะ มีเพียงรอยขนแมวที่เกิดจากการใช้งานนิดหน่อยนะคะ แต่โดยรวมสวยสภาพดีมากค่ะ งดงามมากๆ วงนี้ใครรับนะคะ รีบแคปรูปและทักหาแอดมินได้เลยค่ะ เพราะว่ามีเพียงหนึ่งวงเท่านั้นนะคะ นานๆหลุดมาทีวงเล็กๆน่ารักน่ารักกับราคาสุดคุ้มค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ท้ายคลิปแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ หากท่านใดสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติม หรือดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักไลน์มาที่แอดมินได้เลยค่ะ เพียงเข้าที่ค้นหานะคะ แล้วก็พิมพ์ @mkgem ตามนี้เลยนะคะ หรือสแกน QR code อันนี้ได้เลยค่ะ ก็จะเด้งไปที่หน้าไลน์ของทางร้านเช่นกันค่ะ รวมทั้งโทร 065-360-1525 นะคะ ติดต่อสั่งซื้อกับคุณพลอยหรือคุณนุชได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ทางพลอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ